ในขั้นตอนการสร้างโปรเจกต์ จะทำการสร้างเป็นโปรเจกต์เกม 2 มิติ และผมจะทำการตั้งชื่อว่า Roshambo Game ส่วน Location แล้วแต่ที่จะตั้งเลยครับเอาที่สบายใจ ผมไม่ได้แก้อะไรนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Create Project แล้วก็รอสักพักนะครับ มันจะมีหน้าต่าง Unity Editor ขึ้นมา อาจจะสงสัยกันว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Roshambo จริงๆแล้วความหมายของมันก็คือ Rock Paper Scissors ก็คือค้อนกระดาษกรรไกรหรือค้อนกรรไกรกระดาษ ที่เรารู้จักก็คือเกมเป่ายิงฉุบนะครับ มันเป็นภาษาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ บังเอิญผม search เจอใน Google โอเค เดี๋ยวผมจะลอง search คำว่า Roshambo ใน Google ให้ดูแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์ของมันก็คือไอ้ค้อนกรรไกรกระดาษอย่างที่ผมบอกนั่นเอง